อืม เออ เออกลับมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวส่งเธอกลับก่อน
นี่ใครอะ แฟนเหรอ ทำไมเห็นฉันไม่ได้ไงหนีทำไมอ่ะ
นั่นพ่อฉัน
ฉันรู้
เคยเจอเหรอ เมื่อก่อนน่ะ
ฉัน จำเสียงของเขาได้นะ
เจ้าตัวแสบเห็นที่นี่เป็นร้านอาหารหรือไง ออกมานะ ออกมา ออกมาสิ ออกมา
ไม่นึกว่าหลายปีนี้เธอยังจำได้ ตอนแรกคิดจะอยู่กับเธอดีๆ ขอโทษที
ไม่ต้องอยู่ที่นี่ก็ได้นี่ นายเนี่ยไร้รสนิยมมากนะ ตอนเด็กก็นัดเดทที่โอซ่อมรถ ตอนนี้ก็ยังเป็นที่นี่อีก
ไปกัน
ไปไหนเหรอ
ยังไงก็อยู่นี่ไม่ได้ ไปเถอะ
อ้าว ปิดซะแล้ว
ม่านเหย บิลเลียดคลับ
ของนายเป็น master key เหรอ
คิดอะไรเนี่ย กุญแจธรรมดา
กุญแจยังแบ่งอีกว่าธรรมดาหรือเปล่า ต่อให้เป็นที่ของสามีเมิ่งเสี่ยวซาน แต่ว่าเราเข้าไปตามใจไม่ได้ใช่ไหมะ
ชินเฟอให้กุญแจฉัน เขาอยากใช้ช่วงที่ฉันพักมาช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดในนี้ ถึงได้มีนี่
บอกสิ ตอนนั้นนายนั่งไหนยังจำได้ไหม
ริมหน้าต่าง เธอเลี้ยวเข้ามา เห็นไห่เจี้ยนเฟิง ลงรถมาคุยกับเขา
ที่แท้ก็เห็นว่าฉันมา สบายอยู่นะ ทำไมวันนั้นถึงทำเป็นไม่รู้จักฉันล่ะ
วันนั้นคนเยอะ กลัวทุกคนโวยใส่เธอ
นายว่าพวกเรา ทะเลาะจนเลิกกันกี่ครั้งเหรอ
ไม่เคย
ไม่มีทางนะ ฉันจำได้ว่ามีหลายครั้งเลยนะ
การทะเลาะคือคนสองคนเถียงกัน นอกจากครั้งสุดท้าย ทุกครั้งจะเป็นเธอประกาศฝ่ายเดียวว่าทิ้งฉันแล้ว เลยไม่เรียกว่าทะเลาะจนเลิก
ก็ได้ ทะเลาะ ทะเลาะฝ่ายเดียว ฉันจำได้แล้ว ครั้งแรกคือ วันที่ถ่ายรูปตอนเรียนจบ นักเรียนห้องนายเอะอาศัยนาย บอกว่าเพื่อนร่วมโต๊ะชอบนาย
ถือว่าใช่มั้ง
ทำไมตอนนี้คิดแล้วยังหึงอยู่เลยนะ
ปกติ
ปกตินี่หมายความว่ายังไงอะ?